ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงชื่อเข้าใช้ MT5 ด้วยบัญชีซื้อขาย Exness ของคุณ ขั้นแรกคุณจะต้องดาวน์โหลด terminal การซื้อขาย MT5 จากเว็บไซต์ของ Exness ซึ่งอยู่ในเมนูแพลตฟอร์ม โดยมีชื่อว่า MetaTrader ห้า คลิกดาวน์โหลด MetaTrader ห้า จากนั้นรันตัวเปิดใช้แอปที่ดาวน์โหลดมาเพื่อเริ่มการติดตั้ง ทำตามขั้นตอนบนหน้าจอเพื่อดำเนินการติดตั้งให้เสร็จสมบูรณ์ เมื่อติดตั้งแล้ว MT5 จะทำงานโดยอัตโนมัติ ตอนนี้คุณจะต้องลงชื่อเข้าใช้ MT5 ด้วยบัญชีซื้อขาย Exness ของคุณ คลิกแฟ้ม แล้วเลือกเปิดบัญชี เลือก Exness Technologies Limited จากรายการ หรือพิมพ์คำว่า Exness แล้วกดเลือก จากนั้นคลิกถัดไป เลือกเชื่อมต่อด้วยบัญชีเทรดที่มีอยู่ จากนั้นกรอกข้อมูลบัญชีซื้อขายของคุณ ในช่องการลงชื่อเข้าใช้ ให้กรอกหมายเลขบัญชีซื้อขาย Exness ของคุณ ในช่องรหัสผ่าน ให้กรอกรหัสบัญชีซื้อขายของคุณ เลือกเซิร์ฟเวอร์ของบัญชีซื้อขายจากกล่องตัวเลือก สามารถดูเซิร์ฟเวอร์ของบัญชีซื้อขายได้ในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ที่หัวข้อบัญชีของฉัน เปิดเมนูจุดสามจุดที่อยู่ถัดจากบัญชีซื้อขายของคุณ แล้วเลือกข้อมูลบัญชี เซิร์ฟเวอร์ที่ต้องใช้จะแสดงอยู่ใต้รายการเซิร์ฟเวอร์ คลิก Finish ใน MT5 เมื่อกรอกข้อมูลบัญชีเทรดของคุณแล้ว คุณจะได้ยินเสียงกริ่งเมื่อเข้าสู่ระบบได้สำเร็จ แต่หากคุณได้ยินเสียงแจ้งเตือน แสดงว่าข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง ให้คุณตรวจสอบข้อมูลบัญชีแล้วลองอีกครั้ง คุณยังสามารถตรวจสอบว่าคุณลงชื่อเข้าใช้บัญชีซื้อขายสำเร็จหรือไม่ ได้จากแถบบันทึก ยินดีด้วย คุณได้ลงชื่อเข้าใช้ MT5 แล้ว ขอขอบคุณที่เลือก Exness